นี่ ผมน่ะ อายุจวนจะยี่สิบห้าแล้วผมเพิ่งรู้ว่าอันนี้เขาเรียกว่าทัพพี ดูอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าตะหลิว นี่ นี่ตะหลิว อันนี้ทัพพี ผมก็คิดว่า อันนี้มันทับพีใช่ไหมมันทับแล้วมันพีออกพีออก อันนี้มันตะหลิวใช่ไหม มันตะหลิว มันก็หลิวหลิวใช่ไหม อันนี้ทัพพี มันทับแล้วมันพีออกพีออก มันเลยเป็นทัพพีเนาะก็นู่นนู่นอี ทัพพี นี่ตะหลิว โอ้งึดงึดตัวเองเหมือนเลย ว่าตะหลิว ผมเพิ่งรู้ว่าอันนี้เขาเรียกว่าทัพพี ไม่ อันนี้คือตะหลิว เออ โอ้ พุทโธสัมโมสังโฆ ตะหลิว ทัพพี ตะหลิว ทัพพี มันทับแล้วมันพี